จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์และเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จัดพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรซึ่งมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทาน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล พระชนมายุเท่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 เพื่อให้ทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:29 น.ณ พุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ แก่งดอนกลาง
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้บริหารส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาคเอกชน ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระศรีมหาโพธิ์ให้แก่กระทรวงมหาดไทยจำนวน 77 ต้น เพื่อมอบให้แก่ทุกจังหวัดทั่วประเทศสำหรับนำไปปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานฤกษ์การปลูกพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ฤกษ์เวลา 9:29 น.การนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามพระศรีมหาโพธิ์ว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นการสะท้อนถึงพระราชศรัทธาที่มั่นคงในฐานะพุทธมามกะและอัครศาสนูปถัมภก ทรงมุ่งมั่นสืบทอดพระพุทธศาสนาให้อย่างรากลึกในจิตใจของพระสงฆ์นิกร ต้นพระศรีมหาโพธิ์ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาความร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาและเป็นเครื่องเตือนใจให้ตระหนักถึงหลักธรรมคำสอนอันทรงคุณค่าของพระพุทธองค์ที่แม้นกาลเวลาจะล่วงเลยไป แต่หลักธรรมอันประเสริฐจะยังคงดำรงและส่องนำทางให้แก่พุทธศาสนิกชนสืบไป ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพ มหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอภิบาลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาลไปทั่ว ทิศานุทิศ มีพระราชประสงค์จำนงใด จงสฤษดั่งพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเราประสบนิกรชาวไทยตราบจิรัฐิติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ